สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางรัฐบาลไทยปล่อยต่อไม่รอใครเขาเรียกว่าปล่อยต่องวดนะคะปล่อยต่องวดของอาจารย์เจี๊ยบเองงวดที่ผ่านมาแตกจริงๆเขาเรียกว่าแตกจริงแตกจังต้องมาดูกันนะคะว่าแตกอย่างไรนะคะเด้งจริงๆเลยนะคะแปดกับห้าให้วิ่งกับรูดแปดกับห้าเข้าไปทั้งแปดทั้งห้าผลรางวัลมาคู่กันเลยนะคะมาห้าแปดแปดห้าก็จับให้เต็มๆเลยสามตัวก็จับให้สามแปดห้า แปดห้าสาม แปดห้าศูนย์เขาเรียกว่าแปดห้าทั้งนั้นเลยเป็นคู่แปดห้าเลยนะคะยังไงก็ต้องได้นะคะถ้าจับยังไงก็ได้เห็นเอ่อเขาเรียกมีโชคแน่นอนนะคะต้องมาติดตามกันงวดนี้ว่าตัวเลขจะมายังไงเพราะว่าของวันที่สิบหกกันยายนปีหกแปดงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆไปที่ห้าแปดล่างห้าแปดล่างนะคะข้างบนมาที่เอ่อหกสี่หกนะคะข้างบนมาหกสี่หกข้างล่างห้าแปดแปลว่าห้ากับแปดวิ่งกับรูดเข้าเต็มๆแล้วก็จับคู่แปดห้ามาห้าแปดมาคู่กันเลยนะคะเอามาตามต่อของใหม่นะคะของใหม่จะเป็นตัวเลขอะไรมาดูกันเลยนะคะมาดูกันเลยว่าของใหม่จะมาตัวเลขอะไรนะคะ รัฐบาลไทยนะคะวันที่ หนึ่งตุลาปีหกแปดเสียงก็ค่อนข้างดังเป็นเสียงเครื่องบินนะคะยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเป็นเสียงเครื่องบินนะคะอ้าวหนึ่งตุลาปีหกแปดให้ตัวเลขอะไรรัฐบาลไทยนะคะอ้าวรัฐบาลไทย วิ่งรูดนะคะวิ่ง รูดวิ่งกับรูดนะคะ รัฐบาลไทยวิ่งกับรูดจะเป็นของอาจารย์เจี๊ยบเองนะคะเน้นๆนะคะงวดที่ผ่านมาเด้งแล้วนะคะเลขสี่แล้วก็เลขเจ็ด สี่กับเจ็ดชอบไหมคะสี่กับเจ็ดจับคู่ให้เน้นๆเลย ห้าสี่แปดอ้าวห้าสี่แปดแล้วก็ แปดสี่เจ็ดถ้าสีแดงคือตัวเน้นนะคะเราก็จะมีชุดที่สาม สี่ เจ็ด หนึ่งปกติก็จะมีแค่ชุดสองชุดเท่านั้นเองนะคะและสองตัวก็จะเน้นเน้น สี่แปดอย่าลืมกลับด้วยนะคะสี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สี่แปด สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งรองนะคะตัวรองก็จะเป็น ตัวรองก็จะเป็นห้าแปด ห้าแปดไปแล้วแต่จะมาอีกหรือไม่อย่าลืมนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะแปดเจ็ด แล้วก็ แปดหนึ่ง สี่หนึ่งชุดสีน้ำเงินคือตัวรองนะคะชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วก็มีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเสี่ยงสูงเสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขนะคะมีแนวทางดีกว่าเดาชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นเองนะคะวันที่หนึ่งตุลาคม ปีพศสองห้าหกแปดอ้าวหนึ่งตุลาสองห้าหกแปดเน้นๆวิ่งกับรูดเลขสี่กับเลขเจ็ดจับคู่ให้ห้าสี่แปด แปดสี่เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง สองตัวเน้นๆสี่แปด สี่เจ็ดและเจ็ดหนึ่ง สองตัวรองห้าแปด ห้าสี่ แปดเจ็ด แปดหนึ่งและสี่หนึ่งชอบไหมคะชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นเองนะคะไม่มีใครรู้ได้นะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาดูเอาทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นดูสถิติงวดที่ผ่านมาเขาเรียกงวดเก่าๆก็เข้าเกือบทุกงวดแต่ทุกคนมองข้ามไปยังไงก็ลองติดตามดู ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยมีเฮไปพร้อมๆกันทุกๆท่านนะคะในวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกับตัวเลขที่ทุกอาจารย์มอบให้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนรอชมคลิปถัดไปเลขล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะคะเลขสั่งล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอดก็จะเอามาฝากเลขสั่งล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดการว่าน่าจะวันสองวันตัวเลขก็มาแล้วติดตามไว้นะคะคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ